ขี้เกียจคุยด้วยวันนี้ขี้เกียจคุยด้วย นะ ขี้เกียจคุยกับสองขาแล้ว นะ แม่ขี้เกียจคุยกับคุณชายแล้ว คุณชายนอนไปนอนทำตาปิ๊บปิ๊บไป <laughs> อ่ะ อันนี้ส่งให้พ่อเพชร คุณชายได้ไก่ชิ้นหนึ่งคุณชายสบายใจ อ่ะ คุณชายบายใจแล้วใช่ไหม คุณชายบายใจแล้วได้ไก่ชิ้นหนึ่ง ได้ไก่ชิ้นหนึ่งคุณชายบายใจ
สอบถามอาการน้องแรมโบ้หน้ากลมครับ
เหนื่อยไหม ชายสองเหนื่อยไหม ชายสองไม่เหนื่อยใช่ไหม เออแต่แม่เหนื่อยอ่ะ ฮะ แม่ขออนุญาตตุยก่อนได้ไหมลูก ชายสองอยู่คนเดียวได้ป่ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวแม่บอกพ่อสีมาเฝ้าทีแม่ขออนุญาตตุยก่อน เหนื่อย แม่เหนื่อย ฮะ เหนื่อย เหนื่อยใจ ฮะ เดี๋ยวค่อยตุยดีกว่าเนาะรอชายสองเดินได้ก่อน เนาะ เดี๋ยวทำหนังสือขออนุญาต ผู้กาดคุณแม่ขอตุย ไม่อยู่แล้วเบื่อ ขยับขยับขยับเข้ามาติไอ้ ขยับขยับขยับมาทางนี้สิ ขยับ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 เข้ามาติ ขยับขยับขยับมาไหนทางไหนทางไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย นี่ดูท่านั่งดูท่านั่ง อืม อัลโหลอัลโหลอัลโหล อัลโหล อัลโหลชายสองอัลโหล อัลโหลคุณชายสอง ใครชื่อคุณชายสองเออเออขยับขยับให้ดูหน่อยสิเออใครชื่อคุณชายสอง ใครครับใครครับ ใครครับใครชื่อคุณชายสองครับ เอานอน นอนดูนอนดู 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 นอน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 ดูนอนดูนอนดูนอนดู ใช้สองมันเก่งเนี่ยดูเด้ดูหน้ามันเด้ดูหน้าเด้ดูหน้าเด้ ดูหน้าเด้ชอบหลบหน้าชอบก้ม